ทุกคนเราเจอเพื่อนมาแล้วบอกไปบอกบูชื่ออะไรคะ เพื่อนของเราแล้วนะคะ บอกไปบอกบูนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะเพื่อนเราอีกคนหนึ่งสวัสดีค่ะอะไรก็เพื่อนไอของเรา อันยองอาเซโอ
นี่นะคะก็เป็นใบที่เราเช็คเสร็จแล้วไหนปีนโชว์ดิ แล้วโทรต้น อ้าวอ้าว อันยอง ทุกคนเราเจอเพื่อนมาแล้ว มึงบ้านเราอยู่ที่เดียวกันแต่เราไม่เคยเจอกันเลยเว้ย กูไม่เคยเจอมึงเลย เอาแล้วเราเจอตรงไหนอะนู่นเลยครับ
แถวไหนนะ
แถวนู่นเลยอะแถวน้อยๆอะของเราอะ แถวนี้เหรอคะ ใช่ค่ะ นี่อันนี้ก็คือเพื่อนของเรานะคะทุกคน อ้าม say hello หน่อย ยา กำลังตรวจหนังสือกันอยู่นะคะ เฮ้ยแต่เข้าฝั่งนี้อะเพื่อน เดี๋ยวเราคุยไป นะไป
นี่นะคะทุกคนก็จะเจอสุดหล่อของเรา บอกไปบอกบูชื่ออะไรคะ ไหนแจกว้าวแจกว้าวแจกว้าวค่ะน้องพิชชี่
พี่ชี่ค่ะ
ไม่ใช่พีธรรมดานะคะพิชชี่เช็คหนังสือเสร็จแล้วนะคะทุกคน เป็นหนังสือของเรา ยา
ไฮเกิล อะไรนะ นี่นะคะก็คือปาดบาทของเรา อันนั้นก็คือเพื่อนของเรานะคะ ขอสอบถามนะคะว่าความรู้สึกยังไงบ้างคะที่จะเปิดเทอมแล้ว แปลกนิดนึงค่ะ ขอสอบถามความรู้สึกเลยค่ะจะเปิดเทอมแล้ว ง่วง ง่วงก็คือเปิด on-site ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะออนนี่ ไม่ไหวเลย
แต่ดังได้ไหมดังได้ดังได้ดังได้ อ่ะเขาบังหมดเลย เนี่ยนางน้อยคนดังอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอสอบถามความรู้สึกหน่อยค่ะรู้สึกยังไงโรงเรียนจะเปิดเทอมแล้วคะ
คือ อันนี้ใครอะคะ อันนี้ใครอะคะ
กูไม่ทักครูไม่ทักค่ะ
อันนี้ใครอะคะ
คนที่รู้ความลับมึงทุกเรื่องความลับทุกเรื่อง
จำไม่ได้
เรากำลังจะไปเอาชีทที่ตึกแปดกันนะคะทุกคนจะพาทัวร์โรงเรียน นี่คือโรงเรียนของเราเอง เราไม่ได้มาโรงเรียนนานมาก ประมาณสองปี อ๋อไม่ถึง เนี่ย ตั้งแต่ไม่มีจนมันรกแล้วอะทุกคน ทุกคนคิดดู ชื่ออะไรนะบ๊อบบี้
ทุกตัวชื่อบ๊อบบี้หมดเลย
ทุกคนคะ It is บัว ตึกอัชราลัยของเรา
อยากได้คลิปแบบยี่สิบนาทีเลยอะ
โอ้ยคนอัศจรรย์น่ะ สี่โต๊ะไหม โอ้
สวัสดี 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 นี่นะคะเป็นเพื่อนในห้องเราเองค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อบีเคครับ
อ่ะเดี๋ยวขึ้นไอจีค่ะ ติ๊งติ๊งติ๊ง ไม่รู้ นี่จะเป็นตึกแปดของเรานะคะ เขาทำอะไรสักอย่าง
เรามาเอาชีทเรียนพิเศษกันนะคะทุกคน
นี่ ตรงนี้ตรงนี้ ได้มาแล้วนะคะ ไปค่ะ ไหนขอดูชีชีวะหน่อยค่ะทุกคน เฮ้ยเขาหน่อยดูยังไงอย่างนี้ อันนี้เคมีกับชีวะ
เทอมเดียวเหรอเนี่ย
ทุกคนคะเราจะไปหาครูพิมพ์กันค่ะครูพิมพ์อย่าวิ่งหนีหนู นี่นะคะครูพิมพ์จะขึ้นไอจีติ๊ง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 ครูคนสวยประจำโรงเรียนเราเองค่ะ
ไหนวะ
ขอทราบความรู้สึกเลยค่ะโรงเรียนจะเปิดเทอมแล้ว
ขอทราบความรู้สึกของชีทที่ได้นะคะ
รู้สึกเหมือนจะเป็นลมเลยค่ะ <laughs> คุณพิมพ์รู้สึกยังไงบ้างคะโรงเรียนจะเปิดเทอมแล้ว
กลัวเด็กค่ะ
เด็กที่คือต้นน้ำเลยค่ะ
นี่นะคะพันโลงของเราค่ะ
เธอไปเลยดีกว่า
คุณสกัญญาสวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก
น้องพิมพ์ก็
ไหนอะ
ไม่รู้อ่ะ
ลงยูทูบค่ะลงยูทูบ
เอ้ยเอาลงยูทูบอะไร ครูคุณต้องไปติดตาม channel หนูนะ
ว้ายตายหาเลย
ชื่อ Tonnam Hulehulehey นะครู นี่นะคะจะเป็นหนุ่มหล่อประจำห้องของเราค่ะ ใช่พบเพื่อนพบปะผู้ชนอ่ะ
นี่ก็คือบรรยากาศนะคะ การรับหนังสือ ทำตัวเป็นต้นน้ำเลยอ่ะ
กำนันห้ามใช้
ได้เงินห้าร้อยไปทำอะไรดีคะ กินค่ะไปซื้อของกิน
ใช่
แล้วแบบร้านคาเฟ่ข้างหน้า
แล้วเราจะใบเสร็จจากไหนอะ ปลอมค่ะ
ใช่
ปลอม
ซื้อใบธรรมดามาแล้วก็ไปเขียนเอง
ใช่ค่ะ
ที่จะบอกคุณนะคะคุณห้ามดูเลยค่ะคลิปนี้
ใช่ค่ะอยากทราบอยากทราบว่ารู้สึกยังไงบ้างคะจะเปิดเทอมแล้ว
ไม่อยากมาค่ะ
เช่นกันค่ะขอบคุณค่ะ
นี่นะคะทุกคนนุ่มนิ่ม ขอทราบความรู้สึกหน่อยค่ะรู้สึกยังเรียนจะเปิดเทอมแล้วคะ รู้สึกยังไงบ้างคะรู้สึกรู้สึกดีใจมาก อ่าดีใจนะ สวัสดีค่ะเพื่อนรู้สึกยังไงบ้างคะจะเปิดเทอมแล้ว
รู้สึกร้อนมากตอนนี้
รู้สึกยังไงบ้างคะจะเปิดเทอมแล้ว
ไม่รู้
รู้สึกยังไงบ้างคะจะเปิดเทอมแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะจะเปิดเทอมแล้ว
อุ้ย อย่าลงยูทูบ
ล้อเล่นล้อเล่น
น้องเพื่อน
รู้จักทุกคนเลยอ่ะ
รู้จักไปหมด ป้าสวัสดีค่ะ แล้วถึงหอเราแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ ห้อง ห้อง เหนื่อย อยู่ที่หอเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพาทัวร์คร่าวๆของห้องเราค่ะ ก็ประมาณนี้เลย อยู่หอพักสตรีรวงทองนะคะน้องๆมหนึ่งแล้วก็มสี่ก็สามารถมาติดต่อได้นะคะ แต่ก็ นั่นแหละค่ะทุกคน ถ้ามีหออื่นก็ลองไปดูหออื่นก่อนนะคะ
ทุกคน มาเมื่อตั้งแต่เราอยู่มสามอ่ะ ก็คือหมดอายุแล้วแน่แล้วก็คือแบบก็ไม่ได้เก็บไปทิ้งอ่ะ ดูดิ ก็คือของเยอะมากมากค่ะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวอีกทีละกันตอนนี้จัดห้องเสร็จแล้วกับเพื่อนนะคะ โอเคแล้วเจอกันค่ะ อุ้ยแสงในห้องดีเหมือนกันนะ ค่ะทุกคนนี่คือผู้ร่วมทางของเรานะคะ ชื่ออะไรคะ อะไรคือเดจีให้นะคะเปิดวาร์ปให้
<laughs>